ยูริเข้ามาเปล่ายูรินายใจตรงกับเราเลยยูริ GG ใช่เอ้ยยูริเข้ามาเร็วทุกคน นี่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 สวัสดีจ้า Start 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 now. Thank you for starting now. โอเค สวยเพื่อนเออภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Imposter สวยอื้อหือยูริในฐานะที่นายไว้ใจเราตาที่แล้วนะครับยูริไปไหนแล้วทุกคน ไปทางนี้แน่เลย Sabotage นะ ตัดไฟแป๊บ อุ๊ยยูริมายูริมา เกือบเกือบแล้ว ไปแล้วอันนี้ดีกว่า ดัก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 ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ยูริสวัสดี นี่ตามยูริไปตามยูริไป สวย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 อุ้ย In com R I F O O L เอ้ย FOLLOW ยูริ I follow ยูริ ผมตามยูรินะ I just pass where with โรเต้ไอคือโรเต้วะ ไม่รู้นะ อันนี้ซัส skip skip ไป skip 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 อีกแกโอเค skip มา Yes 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 เราจะตามยูริไปนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะฆ่ายูริ <laughs> ไม่รู้สินะ Who are we อะไรวะ ไม่รู้นะ ผมก็แปลไม่ค่อยออกทุกคำนะครับ skip skip นะ โอเค มาเอ้ยตาสุดท้ายของวันนี้ Imposter ก็ค่อนข้างสบายใจนะครับนะ Sabotage นะครับ ก็ตัดไฟเหมือนเดิมนะ โอ้โห ตัดไฟอีกแล้วเฮ้ยเขาแก้ไฟเร็วจังวะ โอ้ยังไม่แก้ยังไม่แก้ เฮ้ยยูริยูริ นี่นี่นี่สับมั่วไปนะให้ไฟไม่ติดนะ ติดยัง โอเคติดแล้ว เอ้า นาย AFK ทำไมล่ะเพื่อน ยูริไปแล้วนะครับ นะ I N A D M I N I N admin นะโอ้ย เอ้ยยาฮูยาฮูตัวแบกว่ะ Yes who was in made by อ้าวทุกคนเงียบหมดเลย I was it by admin โอเค self report เออ ใช่ใช่ใช่ Light green is sus นั่นแน่นอน self report หรือเปล่า self report หรือเปล่า Click me if you want ผมไม่รู้แล้วผมกดส้มไปก่อนละกัน ผมสีดำนะผมไม่โหวตใครโหวตไม่ทันนะครับ ยังโดดฮะอุ้ยเขียวอ่อนไปแล้วเขียวอ่อนไปแล้ว ทำไมผมรู้จิตจังวะมันแบบมันเสียวๆนะทุกคนไม่รู้อะคิดเองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีปัด reactor ครับ แล้วก็ไปซ่อมเองนี่เดินไปซ่อมเองเลย อยู่บนด้วยนี่เป็นไง ปรับ ปรับเรียบร้อยครับซ่อมแล้ว สร้างความไว้ใจ ดูกล้องวงจรปิดดูกล้องวงจรปิด Oh my god เอาแล้ว <laughs> What me นะครับ orange นะเขาบอก orange นะ ผมก็จะโหวต orange <laughs> ชนะแน่เลยว่ะตานี้ <laughs> โอ้โคตรเหี้ยเลย <laughs> โคตรเหี้ยเลยว่ะ Orange wasn't here นะแน่นอน ผมว่า orange นะ คิดว่า ไม่มีใครสงสัยกูเลย <laughs> ไม่มีใครสงสัยกู อุ้ยสงสารว่ะ Vote me off if I'm not <laughs> Pink and brown เฮ้ยเขาบอกว่า Pink and brown ไม่มีใครสงสัยคนที่เป็น impostor เลยอะ <laughs> Impostor แม่งสีดำกับน้ำเงินไหนเหี้ย เรียบร้อยครับชนะ <laughs> ชนะแบบใสสะอาดเฮ้ยแต่ช็อตเมื่อกี้แม่งโคตรเหี้ย <laughs> เรียบร้อย <laughs> เออโคตรฮาเลยอะ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ